สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือน กุมภาพันธ์นะคะเราจะมาต่อกันยาวๆเลยนะคะก็คือชาวราศีพฤษภนะประจำเดือนกันยายนนะคะเออกุมภาพันธ์นะคะในตรงนี้เนาะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีพฤษภนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อาจจะลงช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะในตรงนี้เนาะ อืม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าชาวราศี พฤษภนะคะในตรงนี้นะคะชาวราศีพฤษภนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Six of Wands นะคะ Six of Wands ตรงนี้บ่งบอกถึงว่า ชาวราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ในตรงนี้นั้นกำลังจะมุ่งเน้นหรือพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้ Three of Swords นะคะ Three of Swords กับ Six of Wands ในตรงนี้บ่งบอกถึงการที่ว่าคุณมุ่งเน้นถึงเรื่องราวต่างๆที่จะประสบความสำเร็จให้ได้แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะประมาณนี้นะ แล้วก็ Seven of Pentacles Seven of Seven of Pentacles ในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงว่าถึงแม้ว่าในตอนนี้ในช่วงนี้จะยังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ในตรงนี้แต่อย่างไรแล้วคุณก็จะพยายามที่จะทำและก็เฝ้าดูผลงานของคุณหรือผลลัพธ์ที่คุณนั้นได้กระทำลงไปในตรงนี้นั่นเองนะ แล้วก็ The Strength นะคะคุณมีความพยายามแล้วก็มีความอดทนในการที่จะต่อสู้หรือแสดงฝีมือผลงานในตรงนี้ออกไปนั่นเองนะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ The High Priestess ในตรงนี้อาจจะมองว่าคุณอาจจะมีการคิดหรือมีการวางแผนมีการจัดการคุณมองว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่สำเร็จสักทีจะทำยังไงดีนะเพื่อที่จะให้ผลออกมาได้อย่างรวดเร็วและทันใจหรือประสบความสำเร็จสักทีในตรงนี้นี่คือในพลังงานของคุณนะคะแล้วเราไปดูในในพลังงานของเขากันบ้างนะคะว่าพลังงานตัวตนของเขานั้นเป็นอย่างไรกันเนาะ ของเขานะคะได้ The World นะคะในคนรักของคุณนะคะได้ The World ในตรงนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนบุคคลที่อยู่ทางไกลหรืออาจจำเป็นต้องเดินทางไกลไปพบเจอกันหรือพูดง่ายๆว่าเขาคนนี้อาจจะจำเป็นที่จะต้องไปมาหรือมีการเคลื่อนไหวเป็นองค์ประกอบหลักใน energy ในตัวตนของเขานะคะแล้วก็ The Hierophant นะคะ The Hierophant ในตรงนี้บ่งบอกถึงว่าความเป็นจริงแล้วหรือสิ่งที่เขานั้นจำต้องเผชิญในตรงนี้ก็คือการเดินทางหรือการเคลื่อนไหวหรือการโยกย้ายหรือจำเป็นที่จะต้องพบเจอแต่สิ่งใหม่ๆหรือสิ่งที่เขานั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือไกลเกินเอื้อม หรือเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเจอหรือจะเกิดในตรงนี้หรือจะทำได้ในตรงนี้นั่นเองนะ แต่ว่าในสิ่งที่เขานั้นกำลังจะเผชิญในตรงนี้ก็คือล้วนแต่ว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสเหมาะโอกาสดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เขานั้นคู่ควรแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เหมาะสมแล้วที่เขานั้นจะต้องได้รับหรือ สมควรที่จะเป็น สมควรที่จะเจออะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะหรือรวมถึงการที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกปรับเปลี่ยน พฤติกรรมของเขาหรือสิ่งที่เขาเคยกระทำในตรงนี้นั้นส่งผลให้เขานั้นจำต้องพบเจอหรือจำต้องได้รับ พูดง่ายๆคือเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเวรกรรมได้นะคะในตรงนี้เนาะก็คือสิ่งที่เขานั้นทำอาจจะ ที่เขาเคยทำดีเขาก็จะได้รับผลดีแต่ถ้าเขานั้นเคยกระทำไม่ดีอะไรไว้ในตรงนี้เขาก็จะได้รับผลเหล่านั้นด้วยเช่นกันนะคะหรือเป็นอุปสรรคทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะ เริ่มต้นได้แต่ว่าในในตรงนี้เราเห็นถึง Ten of Pentacles นะคะแต่ว่าการเริ่มต้นในตรงนี้ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างเพราะว่า อาจจะมีวิบากกรรมเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดีนั่นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดี เพราะว่า Ten of Swords ก็ออกมา Ten of Swords ในตรงนี้บ่งบอกได้ว่าวิบากกรรมอุปสรรคต่างๆในตรงนี้จำเป็นที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องออกมา เพื่อที่จะมาเหมือนกับ มาทดสอบ มาให้เขานั้น ได้พิสูจน์ตัวตนว่าเขานั้นสามารถทำได้สามารถที่จะไปต่อใน ในสิ่งต่างๆที่ ถูกกำหนดเอาไว้แล้วในตรงนี้ได้นะคะจะพูดว่าจักรวาลกำหนดในตรงนี้ก็ได้ก็ได้ในตรงนี้นะคะ จักรวาลจัดสรรทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก่อเกิดสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆและเขาจำเป็นที่ต้องพบเจอแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีถึงแม้ว่าเขานั้นจะรู้สึกหนักอึดอัดไม่ต้องการหรือยังไม่พร้อมที่จะลงมือไม่พร้อมที่จะเผชิญสิ่งใดก็ตามในตรงนี้นะคะอาจจะมีความลังเลหรือเป็นทุกข์แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนออกมาดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ Ace of Wands บ่งบอกถึงการที่ว่าเขานั้นอาจจะไม่พร้อมไม่พึงพอใจไม่สบายใจหรืออึดอัดใจเป็นทุกข์หรือกังวลใจกับการที่จะเริ่มต้นใหม่หรือกำลังจะเดินหน้าไปพบเจอกับสิ่งดีๆแต่เขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้แต่จะมีบุคคลเข้ามาพูดมาบอกหรือเข้ามาแสดงถึงการที่ ตัวตนเขานั้นจำเป็นจะต้องได้รับรู้หรือโอกาสที่กำลังจะขยับขยายพัฒนาไปในอีกขั้นอีกสเต็ปหนึ่งนั่นเองนะคะนี่นี่คือในพลังงานของเขาและส่วนในความรักความสัมพันธ์ก็คือตัวคุณนั้นอาจจะต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จใน พลังงานของความรักความสัมพันธ์ หรือคุณอยากจะขยับขยายหรือต้องการให้เขานั้นชัดเจนในความสัมพันธ์ และส่วนของเขาเองนั้นเขายังไม่พร้อมเหมือนกับเขายังต้องการโฟกัสกับสิ่งต่างๆหรือความฝันหรืออนาคตของเขาต่อ หรือมีสิ่งที่เขานั้นต้องการที่อยากจะทำ เพื่อที่จะพัฒนาตัวตนหรือความมั่นคงในอนาคตของเขา อีกขั้นหนึ่งจึงไม่สามารถที่จะหันหน้ามาโฟกัสเรื่องความรักหรือคุณได้ในตรงนี้นั่นเองนะแต่ถามว่าเขานั้นรู้สึกดีกับคุณไหม ใต้สำรับได้ Six of Cups นะคะ ในตรงนี้บ่งบอกได้ว่าตัวเขายังสนใจคุณอยู่ แต่ความสัมพันธ์ของคุณนั้นอาจจะยังไม่ชัดเจน คุณจึงได้มีพลังงานที่ต้องการความชัดเจนจากเขา และส่วนเขาเองเขาจำเป็นต้องเรียนรู้ในตัวตนของคุณ และจำเป็นที่ต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวตนเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการทำความเข้าใจเพื่อให้ก่อเกิดความ มั่นคงในความสัมพันธ์ในตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจำต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในบุคลิกของคุณ การงานของคุณ นิสัยของคุณ การเข้าอกเข้าใจของคุณ และเราก็มองเห็นถึงการที่ว่าตัวคุณนั้นอาจจะมีกามีความระแวง มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ อันนี้ต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง หรือตัวเขาเองหรือตัวคุณเองอาจจะมีตัวเลือกตัวช้อยหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาให้เป็นตัวเลือกหรือเป็นทางออก หรืออะไรต่างๆในตรงนี้ที่มีมากกว่า หนึ่ง หรือสองในตรงนี้นะคะ ที่มีมากไปในตรงนี้ หรือบุคคลเข้ามาวุ่นวายมากมายในตรงนี้จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนสถานการณ์ หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบการในตรงนี้ให้ดีนะคะ เพราะว่าเพราะไม่ฉะนั้นแล้วตัวเลือกเยอะช้อยเยอะก็จะเกิดความกังวล เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน แล้วก็จะเกิดการจบมาในบางเคสในบางกรณีอาจจะจบความสัมพันธ์ได้เลย หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่คาดคิดหรือคุณไม่ต้องการ หรือไม่คาดหวังนั่นเองนะคะ แล้วต่อไปนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่า แนวโน้มนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะได้ Six of Swords นะคะ สามารถที่จะไปต่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงราบรื่นได้อยู่นะคะ แล้วก็ Knight of Wands นะคะ ขอให้คุณนั้นพยายามเถิดในความสัมพันธ์นี้นะคะ สามารถไปต่อได้ สามารถที่จะ บ่งบอกถึงการที่คุณนั้นตั้งใจที่อยากจะทำและคุณพยายามลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามดัง อารมณ์หรือความรู้สึกของคุณที่คุณนั้นตั้งใจหรือปรารถนานั่นเองนะคะ แล้วคุณก็จะได้ดังสมใจหมาย แล้วก็จะมี แรงดึงดูด passion แล้วก็ลุ่มหลงกันมากยิ่งขึ้น มีความต้องการกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ จะมีความแบบจากที่ไม่เคยสนใจ ไม่เคยใกล้ชิด ไม่เคยมาหา ก็จะมาหาสิ่งใดที่ไม่เคยได้ทำก็จะทำ จะมีการต่อเกิดขึ้นนะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆ ปรากฏการณ์เกิดขึ้น สิ่งที่คุณไม่คาดคิด ไม่ได้ปรารถนา หรือ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในตรงนี้จะเกิดนะคะ นะคะ passion นะคะ passion ก็มานะคะอ่าแล้วก็ forgiving and learning นะคะ แล้วก็มี deception Engagement นะคะ engagement นะ แล้วก็ retreat นะคะ ในตรงนี้เราบ่งบอกถึงการที่คุณนั้นจะมีแรงดึงดูด มี passion มีเสน่หา มีความต้องการกันและกัน แล้วก็มีความที่อยากจะเข้าหาซึ่งกันและกัน มีความ เหมือนกับเข้ากันได้ดีในช่วงนี้นะคะ แต่เพียงแค่ว่าให้คุณนั้นให้อภัย แล้วก็เรียนรู้ในความเป็นตัวตนของเขาในตรงนี้นั่นเองนะคะ